Alljit นี่คือพื้นที่ปลอดภัยสำหรับคุณ ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ ทั้ง iOS และ Android
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง และนี่คือ Alljit Podcast กับรายการ Learn and Share รายการที่จะพาคุณผู้ฟังมารู้จัก แล้วก็พูดคุยแลกเปลี่ยนเกี่ยวกับประเด็นที่น่าสนใจต่างๆค่ะ ซึ่งวันนี้ก็อยู่กับมิ้นท์พนิดา
และอังคณาค่ะ
ค่ะพี่อ้างใน episode นี้เรามากับเรื่องอะไรคะ
วันนี้นะคะเราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับโรคโรคหนึ่งค่ะ ที่เรียกว่า imposter syndrome หรือว่าโรคที่คิดว่าตัวเองไม่เก่งนั่นเอง อืม
อืม คือจริงๆโรคนี้มินว่าเป็นอะไรที่สังคมในยุคนี้เนี่ยมีคนเป็นกันเยอะเหมือนกันนะ อืม
เรียกได้ง่ายว่ามันเหมือนจะไม่เป็นโรคนะ อาจจะเป็นแค่ความสงสัยเกี่ยวกับตัวเองหรือเปล่าอะไรแบบนี้ แต่ก็อยากจะแบบมาแชร์ถึงประสบการณ์ แล้วก็มาทำความรู้จักเกี่ยวกับโรคนี้กันค่ะ
ใช่เลยค่ะ ก่อนอื่นเลยเนี่ยคำว่า imposter syndrome มาจากคำว่า imposter ที่แปลว่าตัวปลอม หรือว่าพยายามทำตัวเป็นใครสักคนเพื่อหลอกลวงคนอื่นค่ะ ซึ่งมันบ่งบอกถึงลักษณะสำคัญของคนที่มีภาวะนี้เลยว่าเขาเนี่ยกำลังรู้สึกว่าตัวเองกำลังหลอกลวงคนอื่นอยู่ค่ะพี่อัง
อืม
คือกลัวว่าคนอื่นจะรู้ว่าเบื้องหน้าที่เขาดูมั่นใจดูมีความสามารถประสบความสำเร็จไม่ใช่ความจริงค่ะเพราะคนที่มีภาวะนี้เนี่ยจะมีความเชื่อไปแล้วว่าตัวเองไม่ได้เป็นแบบนั้นไม่ได้ดีหรือว่าไม่ได้เก่งเลย แต่ imposter syndrome เนี่ยตอนแรกหลายๆคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยมันเป็นโรคเลยหรือเปล่า แต่จริงๆแล้วภาวะนี้เนี่ยไม่ได้ถูกบันทึกไว้ในเกณฑ์การวินิจฉัยค่ะ เพราะผู้เชี่ยวชาญเนี่ยต่างมองว่า imposter syndrome เป็นรูปแบบหนึ่งของความสงสัยในตัวเองหรือว่า self doubt เท่านั้น
อืม
มากกว่าที่จะเป็นโรคโรคหนึ่ง
อืม อย่างที่พี่ได้หาข้อมูลมานิดนึงเหมือนกันก็ imposter syndrome เนี่ย หรือจะพูดให้เข้าใจง่ายๆ อีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นโรคที่รู้สึกว่าตัวเองนั้นด้อยคุณภาพ คิดว่าตัวเองเป็นคนที่ไม่เก่ง
อืม
ไม่มั่นใจในตัวเอง สามารถเกิดขึ้นได้กับทุกเพศทุกวัยเลย ยิ่งอยู่ในสังคมที่มีการแข่งขันสูงเนี่ย ก็จะยิ่งมีความเสี่ยงสูงเลยที่จะเกิดโรค imposter syndrome ได้ ซึ่งวันนี้เราก็อาจจะมาแชร์ประสบการณ์กัน เหมือนอย่างน้องมิ้นเองก็อาจจะมีประสบการณ์ใช่ไหมในมุมมองของตัวเอง
ใช่เลยค่ะสำหรับมิ้นมีนะคะพี่อังเพราะว่าในมุมมองของตัวเองเกี่ยวกับเรื่องความสามารถเนี่ยมิ้นเคยทั้งรู้สึกว่าตัวเองเก่งแต่สุดท้ายแล้วก็ผิดหวังที่พอเราทำจริงแล้วเราทำได้ไม่ดีสักเท่าไหร่กับอีกแบบนึงเลยก็คือคล้ายๆกับ imposter syndrome เหมือนกันนะ
อืม
ก็คือเคยรู้สึกว่าตัวเองไม่เก่งน่าจะทำไม่ได้แน่เลยทั้งที่แบบยังไม่ได้ลองทำเลยด้วยซ้ำ
อืม
อืม
งั้นวันนี้ก็เลยอยากจะชวนคุณผู้ฟังอะค่ะ ลองมาเช็คตัวเองกันดูว่ามีไหมที่เราเนี่ยเริ่มตั้งคำถามกับตัวเอง อาจจะลองมารีเช็คตัวเองว่าตัวเองเนี่ยกำลังเข้าข่ายที่จะเป็นโรคนี้อยู่หรือเปล่า
ใช่เลยค่ะคุณผู้ฟัง อย่างแรกเลยคือคนที่มีภาวะนี้เนี่ยจะไม่สามารถประเมินความสามารถของตัวเองตามความเป็นจริงได้ ก็คือเชื่อหมดใจไปแล้วว่าตัวเองไม่เก่งค่ะ
อื มแล้วก็คิดว่าที่เราเนี่ยประสบความสำเร็จเนี่ยเป็นเพราะปัจจัยภายนอกคนอื่นช่วยเลยทำได้งานไม่ยากเลยทำได้อันนี้ขอแชร์ประสบการณ์ของตัวเองนิดนึงเนาะว่าข้อนี้ก็รู้สึกว่าตัวเองก็แอบเคยคิดกับเหตุการณ์บางเหตุการณ์อย่างเช่นคิดว่าเพราะตัวเองเนี่ยได้รับการช่วยเหลือจากคนใกล้ตัวเราจึงได้ทำงานนี้ต่อให้เขาจะพูดว่าจริงๆแล้วเราเป็นคนที่เก่งนะเราทำได้เราก็ยังแอบมีความไม่มั่นใจในตัวเองอยู่บ้างหรือบางครั้งก็คิดว่างานมันไม่ได้ยากขนาดนั้นนะที่จะถึงขนาดแบบว่าจะต้องมาชมว่าเราเก่ง
อื
อืม
มอืมมินว่าอันเนี้ยหลายๆคนน่าจะรู้สึกแบบนี้ได้อืม
อืม
กับอย่างต่อมาก็คือจะตำหนิความสามารถตัวเองคือต่อว่าตัวเองเลยว่าทำไมทำได้ไม่ดีเลยอะไรแบบเนี้ยค่ะสำหรับมิ้นเองอันนี้ก็อยากแชร์ประสบการณ์เหมือนกันค่ะว่าเป็นค่อนข้างบ่อยเหมือนกันคือไม่ว่ากับเรื่องอะไรเลยนะบางทีแค่เล่นเกมที่ดูแบบเออเป็นเรื่องไม่จริงจังอะ
อืม
อืมยังเผลอตำหนิตัวเองบ่อยๆเลยว่าแบบเฮ้ยช็อตนี้เราได้เปรียบเราน่าจะทำได้อะเราน่าจะชนะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่ก็พลาดจุดเดิมอีกแล้วจนสุดท้ายแล้วแบบเออการที่เราตำหนิตัวเองแบบนั้นน่ะมันทำให้เราหมดสนุกกับเกมเกมนั้นไปเลยค่ะพี่อังอืม
อืม ส่วนข้อนี้เองพี่ก็รู้สึกว่าพี่ก็เคยเกิดความคิดแบบนี้กับตัวเองเหมือนกันนะอย่างเช่นตอนที่แบบคิดงานไม่ออกสมองแบบไม่นำพาแล้วก็รู้สึกว่าตัวเองไม่สามารถทำได้อะหรือทำไปแล้วรู้สึกว่า ทำได้แค่นี้เองเหรอทำออกมาได้แบบไม่ดีเลยไม่เหมือนกับที่แบบเราควรที่จะทำได้ดีกว่านี้ อืม
อืม
ส่วนข้อต่อไปเนาะก็จะเป็นแบบว่ารู้สึกว่าตัวเองเนี่ยจะไม่สามารถทำตามความคาดหวังของใครได้ข้อนี้เองพี่ก็เป็นเหมือนกัน รู้สึกว่าตัวเองแบบพอได้รับความคาดหวังจากใครสักคนหนึ่งอะเราก็จะแอบคิดว่าตัวเราจะทำได้จริงๆหรอมันจะเป็นอย่างที่เขาพูดหรอมันจะเป็นไปได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยจนสุดท้ายก็กลายเป็นการกดดันตัวเองแล้วก็เกิดเป็นความเครียดตามมา
อืมเออแต่มินว่าข้อนี้น่าสนใจมากๆเลยนะเพราะว่าจริงๆแล้วเรื่องของความคาดหวังอะมันอาจจะไม่ใช่ความคาดหวังของคนอื่นอย่างเดียวนะแต่อาจจะเป็นความคาดหวังของตัวเองด้วย
อืม อ่ะอันนี้จริงอันนี้ก็เกิดขึ้นได้เพราะว่าตัวเราทุกคนก็อาจจะมีความคาดหวังในตัวเองเหมือนกัน
ใช่เลยค่ะ แล้วก็ในข้อต่อมาก็คือการพยายามทำสิ่งต่างๆให้ดีกว่ามาตรฐานที่คาดหวังไว้จนเกินไป อันนี้ก็จะเป็นแบบว่าเหมือนกับจริงๆแล้วเท่าเนี้ยมันดีแล้วล่ะ
อ่ะ
แต่ว่าคนที่มีภาวะนี้เนี่ยเขาจะคิดว่าเท่าเนี้ยคือไม่ได้ มันยังต้องดีกว่านี้
อืม
มันยังต้องแบบ perfect กว่านี้อะไรแบบนี้
เขาคงคิดว่าอันนี้มันก็แค่มาตรฐานทั่วไปยังไม่ได้ถึงขั้นจะเรียกได้ว่าเก่งอืม
ใช่ อืม
ส่วนข้อต่อไปก็คือทำลายความสำเร็จของตัวเองอันนี้พออ่านแล้วรู้สึกแบบโอ้
เออ
มันดูช่างแบบโหดร้ายอยู่นิดนึงนะว่าแบบทำลายความสำเร็จของตัวเองสำหรับน้องมิ้นมีมุมมองเกี่ยวกับข้อนี้ไหมว่ามันยังไง
อืม สำหรับมิ้นมิ้นรู้สึกว่าบางทีอาจจะแบบเป็นการที่เราทำอะไรสักอย่างสำเร็จแต่เรากลับมองว่าอันนั้นไม่ใช่ความสำเร็จมิ้นว่าอันนี้มันก็ดูเป็นการทำลายความรู้สึกว่าสิ่งนั้นที่เราทำได้สำเร็จอะ
อืม อื ม อืม
มันก็ดูแบบเหมือนหมดความน่าภาคภูมิใจไปประมาณนึงแล้วอะ
อ่ะ ทั้งๆที่เราทำสำเร็จนะ
อืม อืมแต่เรากลับแบบเฮ้ยอันเนี้ยไม่ดีเลยอะไรแบบนี้เป็นต้นอืมแล้วก็ในอีกข้อนึงที่คิดว่าอันนี้มันเป็นจุดเด่นของภาวะนี้เลยก็ว่าได้ก็คือการสงสัยในตัวเองค่ะอย่างมิ้นเองก็เคยมีเหมือนกันอย่างช่วงก่อนที่จะเริ่มอัดพอดแคสต์ครั้งแรกมิ้นเป็นนะที่อยู่ๆก็รู้สึกไม่มั่นใจมากๆขึ้นมาคือมันปรี๊ดขึ้นมาเลยอะความไม่มั่นใจคือเหมือนมันมีความคิดประมาณว่าเราจะทำออกมาได้ดีไหมเพราะว่าเรายังไม่เคยทำเลยจนรู้สึกคิดมากว่าเออเราจะลองสมัครหรือเราจะไม่ลองสมัครกันแน่นะอะไรแบบเนี้ย
อืม อืม อืมอืมพอน้องมิ้นพูดพี่ก็เออจริงๆเราก็แอบมีเหมือนกันนะว่าแบบเอายังไงดีนะสงสัยในตัวเองว่าจะทำดีไหมจะไม่ทำดีหรือเปล่าเพราะว่าเป็นบ่อยเหมือนกันเวลาที่แบบเลือกที่จะทำงานหรือว่าเลือกที่จะตัดสินใจทำธุรกิจอะไรเราก็จะเกิดความสงสัยในตัวเองว่าเราสามารถทำได้ไหม
อืม
อืมและข้อต่อไปก็คือตั้งความหวังไว้สูงๆแบบยากๆเลยที่พอทำไม่ได้ก็จะรู้สึกผิดหวังในตัวเอง
อ
อืมื
ม
ข้อนี้จริงๆอาจจะเกิดขึ้นได้กับหลายคนเหมือนกันนะว่าการตั้งความคาดหวังไว้แล้วรู้สึกผิดหวังแต่อยู่ที่ว่าพอผิดหวังแล้วอ่ะเราอยู่กับตรงนั้นหรือจมอยู่กับตรงนั้นน่ะนานมากน้อยแค่ไหนอืม
อืมอืมอันนี้สำคัญมากๆเลยเพราะว่าถ้าสมมุติว่าเราปล่อยให้ตัวเองจมอยู่กับความรู้สึกผิดหวังนานๆมันก็ส่งผลให้เกิดความเครียดความเศร้าแล้วก็
อืม ใช่
สุดท้ายแล้วเราก็จะมองตัวเองแบบลบๆเนาะพี่อัง
ถูกต้องเลยค่ะ
แล้วเมื่อสักครู่เนี่ยพวกเราก็ได้พูดกันไปหลายข้อเลยเกี่ยวกับการรีเช็คตัวเอง
ค่ะ
อืมทีนี้เนี่ยมิ้นอยากจะมาชวนพี่อังพูดคุยเกี่ยวกับประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจเหมือนกันเกี่ยวกับเรื่องของคนเก่งกับ
อืม
imposter syndrome
อ่า
อืมมิ้นคิดว่ามันเป็นประเด็นที่น่าสนใจมากๆเลยพี่อังคิดว่าคนเก่งเนี่ยเกิดภาวะนี้ได้ไหม
ในความคิดพี่นะพี่คิดว่าความเป็นไปได้เนี่ยมีเปอร์เซ็นต์ที่สูงมากเลยที่จะเกิดกับคนเก่งกับคนที่ประสบความสำเร็จในระดับสูงๆอย่างเช่นนักวิชาการนักคิดเด็กจบใหม่หรือกลุ่มคนที่ผ่านการย้ายสถานที่ทำงานอยู่บ่อยๆหรือมีนิสัยชอบความสมบูรณ์แบบแบบเป็นคนที่มีความ perfectionist สูงเลยไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามจะต้องแบบสมบูรณ์แบบแต่ความเป็นจริงแล้วอะในความของคนที่เป็น perfectionist เนี่ย ลึกๆแล้วอ่ะเขาอาจจะมีความรู้สึกลังเลก็ได้นะแล้วก็ไม่มีความเชื่อมั่นในความสามารถของตัวเองจนอาจเกิดอาการย้ำคิดย้ำทำอยู่บ่อยๆและอาจจะทำให้เกิดความคิดเกี่ยวกับตัวเองแบบว่าเราเป็นคนไม่เก่งบ้างในบางคราวก็ได้
อืม คือมินเลยคิดว่าเออจริงๆแล้วอะ imposter syndrome มันคือความรู้สึกว่าตัวเองไม่เก่ง คือจริงๆแล้วหลายๆคนอาจจะมองว่าเอองั้นมันก็ต้องเกิดขึ้นกับคนที่ไม่เก่งสิไม่งั้นไม่งั้นเขาจะรู้สึกแบบนี้ได้ยังไงถ้าสมมติว่าเขาเห็นแล้วว่าตัวเองทำได้อืมแต่ว่าก่อนที่จะแชร์ความคิดเห็นของมิ้นเหมือนกันมิ้นก็อยากแชร์เรื่องราวของนักเรียนคนหนึ่งก่อนค่ะอันนี้มิ้นก็ไปอ่านจากเว็บไซต์มาซึ่งมีนักเรียนคนหนึ่งเนี่ยเขาเรียนดีมาโดยตลอดเลยค่ะพี่อังคือตั้งแต่มัธยมยันมหาลัยเลยแต่พอเรียนต่อปริญญาเอกสาขาจิตวิทยาเนี่ยเขากลับเริ่มสงสัยในตัวเองว่าตอนเนี้ยเขาไม่ได้อ่านหนังสือเพื่อให้ได้ผลการเรียนที่ดีอีกต่อไปแล้วนะแต่กำลังที่จะต้องเป็นผู้นำในเซสชั่นบำบัดจริงในโรงพยาบาล
อืม อืม
สิ่งที่เกิดขึ้นกับเขาเลยก็คือเขาสงสัยในตัวเองค่ะว่าอะไรที่ทำให้ฉันได้มาอยู่ตรงนี้นะ
อืม
อืมมินว่าบางคนฟังเรื่องนี้เนี่ยก็อาจจะสงสัยว่าเออเขาทำทุกอย่างได้ดีมาโดยตลอดเลยไม่ใช่หรอความคิดแบบนี้เนี่ยจะเกิดขึ้นกับเขาจริงหรออะไรอย่างนี้แต่มินเห็นด้วยนะเพราะว่าคนรอบตัวมินเนี่ยมีหลายคนเลยที่มีมุมมองต่อตัวเองแบบนั้นอย่างเพื่อนสนิทมินเองคนนึงที่เก่งมากขยันมากๆคือทำหลายอย่างเลยทั้งกิจกรรมของคณะกิจกรรมเอกกิจกรรมชุมนุมอะไรให้เยอะแยะไปหมดแต่ก็เคยมีเหมือนกันที่เพื่อนบอกมินว่าเกิดความรู้สึกไม่มั่นใจในตัวเองเพราะงั้นเนี่ย
ค่ะ อืม
imposter syndrome เนี่ยเกิดขึ้นได้กับทุกคนแล้วก็ทุกเพศทุกวัยจริงๆค่ะ
จริงเลยค่ะแล้วแบบนี้ถ้าสมมติว่าเราเริ่มรู้ตัวเองแล้วเริ่มแยกระหว่างคนเก่งก็เป็นได้นะแล้วอย่างนี้ที่มาล่ะ ที่มาของ imposter syndrome ต้องมีไหม ในความรู้สึกคงแบบว่าไม่อยู่ๆแล้วเกิดขึ้นได้แต่อาจจะต้องมีที่มาบ้างแหละ
อืม ใช่เลยค่ะพี่อังอย่างแรกเลยก็คือการเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นเอออันนี้มินว่าสำคัญมาก
อืม
เพราะงั้นเนี่ยมันเลยทำให้เกิดขึ้นกับทุกคนได้ เพราะว่าไม่ว่าคนนั้นจะเก่งหรือไม่เก่งเนี่ยแต่ทุกคนเนี่ยสามารถที่จะเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นได้อยู่เสมอ และในทุกการเปรียบเทียบอะยังไงไม่ว่าเราจะเก่งขนาดไหนแบบเราจะทำสิ่งนี้มาเป็นสิบปียี่สิบปีจนเรามั่นใจในตัวเองแล้วแต่สุดท้ายแล้วบางทีมันก็จะมีคนที่อาจจะเก่งกว่าเราแต่เขาอาจจะไม่ได้มีประสบการณ์เท่าเรา มันก็เป็นไปได้เสมอเลย
อืม
เพราะงั้นการที่เราเก่งจึงเกิดภาวะนี้ได้เหมือนกันค่ะ
อืม
และอย่างที่สองก็คือความรู้สึกไม่มั่นคงในจิตใจหรือที่เรียกว่า insecurity ซึ่ง insecurity เนี่ยเป็นความรู้สึกที่เกิดขึ้นได้กับทุกเรื่องในชีวิตเลยค่ะ เพราะว่าความหมายของความรู้สึกไม่มั่นคงในจิตใจนี้ค่อนข้างกว้างเลย ยกตัวอย่างเช่นอาจจะเป็นเรื่องของความมั่นใจในตัวเอง รู้สึกไม่ดีพอ หรืออาจจะเป็นในเรื่องของความสัมพันธ์ก็ได้ที่รู้สึกว่าตัวเองไม่เป็นที่รัก
อืม อืมข้อนี้ก็อาจจะเกิดขึ้นได้เนาะอย่างเช่นรู้สึกว่าตัวเองไม่เป็นที่รักเนี่ย
อืม
ไม่ว่าจะกับเพื่อนกับคนรักหรือกับคนในครอบครัว
อืม ใช่เลยค่ะ
และอย่างที่สามเลยก็คือเกิดอาการหมดไฟหรือที่เราได้ยินกันบ่อยๆก็คือ burn out ความน่ากลัวของโรค imposter syndrome เนี่ยอาจจะทำให้เกิดอาการหมดไฟในการทำงาน เพราะว่าผู้ป่วยเนี่ยจะรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยเหนื่อยกับการต้องเป็นคนเก่งอยู่ตลอดเวลาเลย จนอาจนำไปสู่ความเสี่ยงของโรคซึมเศร้า หรือการแก้ปัญหาที่ไม่ถูกทางอย่างเช่น ใช้สารเสพติดติดเหล้าเพราะหาความสุขในตัวเองไม่ได้เลย
อืม อื
อืมจริงๆเนี่ยมันเหมือนเชื่อมโยงกันจริงๆนะระหว่าง
ม
imposter syndrome เนี่ยก็อาจจะเกิดขึ้นได้ง่ายกับคนที่เป็นซึมเศร้า
อืม คือจริงๆแล้วอ่ะมิ้นมองว่าเอออาการของโรคโรคนี้เนี่ยมันคือการคิดว่าตัวเองไม่เก่งเนาะอืมแต่มิ้นว่าจริงๆแล้วผลมันออกมาได้สองทางเหมือนกันนะ
อ่ะ
คือในทางนึงเนี่ยอาจจะเป็นในทางที่ดีก็ได้ว่าพอเรารู้สึกว่าตัวเองไม่เก่งเราก็เลยพยายามที่จะทำตัวเองให้เก่ง
อืม
เอออันนี้มันคือการพัฒนาตัวเองนะ
อืม
จากการที่เรารู้สึกว่าตัวเองไม่เก่งอืมเพราะฉะนั้นมันเลยดูเหมือนจะไม่ได้มีผลทางร้ายอย่างเดียว
อ่า ใช
แต่ว่าอย่างที่พี่ยังบอกไปว่าจริงๆมันก็อาจจะส่งผลลบได้มากๆเหมือนกันอาจจะถึงขั้นกับเป็นโรคทางจิตหรือว่าอาจจะต้องแบบไปพึ่งสารเสพติดหรือว่าพึ่งเหล้าเลย
่ อืมแล้วเราจะเห็นกันบ่อยๆเนาะเวลาที่แบบเราแบบหมดหนทางหรือคิดอะไรไม่ออกก็จะมุ่งไปทางที่มันเป็นทางด้านไม่ดีต่อตัวเองเพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องมาหาสาเหตุกันดูหน่อยว่าจริงๆแล้วสาเหตุแบบเนี้ยเกิดจากอะไรเราอาจจะป้องกันตั้งแต่เริ่มต้นเลยเพื่อที่จะไม่ให้เกิดสาเหตุนั้นขึ้นมาได้
ซึ่งสาเหตุเนี่ยก็มีหลายข้อเลยค่ะคุณผู้ฟัง อย่างแรกเลยก็คือการเลี้ยงดู คืออาจจะเติบโตมากับพ่อแม่ที่ให้ความสำคัญกับความสำเร็จมากจนเกินไป
อืม
อย่างที่สองคือสภาพแวดล้อม คืออาจจะอยู่ในสังคมที่กดดันให้ประสบความสำเร็จ เพราะทุกคนต่างต้องการที่จะรู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่ากันทั้งนั้นแหละเนาะ แล้วอีกอย่างหนึ่งคือการต้องการการยอมรับเนี่ยเป็นเรื่องที่ปกติมากๆเลยซึ่งในสังคมบางกลุ่มเนี่ยความสำเร็จของเขาคือคุณค่าของเขา
อื
อันนี้ก็เลยอาจจะทำให้คนเนี่ยเกิดภาวะนี้ได้ง่าย
ม
อย่างที่สามคือความแตกต่าง อันนี้หมายถึงว่าถ้าสมมติว่าเราแตกต่างจากคนส่วนใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเพศ เชื้อชาติ หรือลักษณะนิสัยอื่นๆเนี่ย เราอาจจะรู้สึกว่าตัวเองไม่ดีพอก็ได้
อืม
และอย่างสุดท้ายคือสิ่งใหม่ อันนี้สำคัญมาก เพราะบุคคลเวลาถูกขอให้ทำสิ่งใหม่ในตอนที่เขาไม่พร้อมเนี่ย เขามักจะรู้สึกเสมอแหละว่าตัวเองไม่ดีพอไม่เก่งพอ อืม แบบน่าจะทำไม่ได้แน่เลยอะไรแบบนี้
อ่ะ
อันนี้มิ้นเป็นบ่อย
ข้อนี้ อ่าเหมือนกันเหมือนกัน
เฮ้อ ซึ่งจากที่พวกเราพูดคุยกันมาเนี่ย ขอขอบคุณข้อมูลเกี่ยวกับ Imposter Syndrome จาก American Psychological Association ด้วยนะคะ ซึ่งเมื่อกี้เนี่ยพวกเราได้พูดถึงที่มาแล้วก็สาเหตุของ Imposter Syndrome กันไปแล้ว แล้วจริงๆเราก็ได้เกริ่นเกี่ยวกับผลกระทบไปบ้างเหมือนกันนะ จากเมื่อกี้เนาะ
ค่ะ
เรามาดูกันดีกว่าว่าผลกระทบมีอะไรกันบ้าง
ได้เลยค่ะ
อย่างแรกก็คือการผัดวันประกันพรุ่ง เพราะว่าคนที่อยู่ในภาวะนี้เนี่ยเขาจะกลัวว่างานจะไม่ออกมาอยู่ในมาตรฐานที่สูงมากพอค่ะ ทำให้ใช้เวลาทำนานเกินไปหรือไม่ก็ไม่ยอมลงมือทำสักที
อื
อืมอย่างที่สองก็คือกลายเป็น perfectionist ก็คือหมกมุ่นแต่กับรายละเอียดเล็กๆน้อยๆไม่ยืดหยุ่นซึ่งจะสร้างความเครียดให้อย่างมากเลยและอย่างที่สามก็คืออาจจะเกิดเป็นมุมมองทางลบต่อตัวเองก็คือรู้สึกไม่มั่นใจในตัวเองหรืออาจจะนำไปสู่การเกลียดตัวเองได้เพราะรู้สึกว่าฉันไม่ดีพอฉันไม่เก่งพอฉันไม่มีคุณค่าเลย
อืมเรียกได้ว่าผลกระทบนี่มันก็ส่งต่อถึงหลายๆอย่างรวมถึงความเครียดของเราเพราะว่าถ้าในความรู้สึกของพี่ถ้าเกิดความเครียดเมื่อไหร่สิ่งต่างๆที่มันไม่ดีมันจะเริ่มเข้าร่างกายเราเข้าสุขภาพจิตของเราได้
อืมใช่เลยค่ะทีนี้เรามาดูกันบ้างดีกว่าว่ามันมีคำสองคำค่ะพี่อังที่ค่อนข้างน่าสนใจเลยเกี่ยวกับภาวะนี้ก็คือคำว่าเก่งกับคำว่าพยายามมินรู้สึกว่าสังคมค่อนข้างให้คุณค่ากับคำว่าเก่งซึ่งสังเกตไหมคะว่าจริงๆแล้วพ่อแม่เนี่ยมักจะชมลูกว่าเก่งมากอืมตั้งแต่เด็กๆมาเลยเราก็อาจจะมีบ้างเนาะที่พ่อแม่ชมเราเวลาที่เราทำอะไรบางอย่างได้มิ้นเนี่ยอยากจะพูดเกี่ยวกับเรื่องนี้เพราะว่าเพิ่งอ่านโพสต์ใน Facebook เกี่ยวกับการชมลูกไปเองพี่อังมีมุมมองยังไงคะกับสองคำนี้
อืมถ้าพูดถึงคำว่าเก่งมากเวลาเราได้ยินแน่นอนว่าทุกคนจะต้องหัวใจฟู
อืม
รู้สึกแบบดีใจเฮ้ยเราก็เป็นคนหนึ่งที่คนอื่นเขาเห็นแล้วก็ชมเรานะแต่บางครั้งอะลึกๆเราก็กลับรู้สึกว่าตัวเองไม่ได้เก่งหรอกตัวเองแค่พยายามพยายามทำในสิ่งที่ตัวเองตัดสินใจที่จะทำให้มันสำเร็จเท่านั้นเอง ซึ่งถ้าในมุมมองของพี่ถ้าถามว่าคำว่าเก่งกับคำว่าพยายามเนี่ยก็อาจจะบอกว่ามันแอบต่างกันอยู่ เก่งนี่ก็คือเป็นคนที่เก่งอยู่แล้วอะทำอะไรหรือคิดอะไรก็ทำสำเร็จได้ง่ายๆแต่พยายามคือต้องใช้เวลาและความทุ่มเทความตั้งใจความพยายามทำทุกทางเลยเพื่อที่จะให้สิ่งสิ่งนั้นน่ะเกิดความสำเร็จขึ้นได้
สำหรับมุมมองของพี่อังที่เกี่ยวกับความแตกต่างของคำว่าเก่งกับคำว่าพยายามเนี่ยมิ้นเห็นด้วยมากๆเลยค่ะอืมเพราะว่าความพยายามเนี่ยจะให้ความรู้สึกเหมือนกับว่าเออเราต้องใช้ความทุ่มเทเราต้องใช้เวลาแล้วก็ความสามารถของเราจริงๆเนาะอืมส่วนตัวมิ้นเองมิ้นก็ชอบคำว่าพยายามหรือทำได้ดีมากกว่าคำว่าเก่งนิดนึงอืมเพราะมันทำให้เรารู้สึกว่าสิ่งที่เราทุ่มเททำเนี่ยได้รับการเห็นคุณค่าแล้วอืมแล้วก็อย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้ว่ามินอ่านโพสต์ใน Facebook มา ซึ่งคำว่าเก่งมากเนี่ยจะทำให้เกิด fixed mindset ค่ะ ซึ่งก็คือเป็นกระบวนการคิดที่ยึดติดอยู่กับกรอบเดิมๆ ไม่เชื่อว่าจะพัฒนาไปได้อีก สมมติว่าบางคนมี fixed mindset เนี่ย คือเขาอาจจะคิดว่าฉันเกิดมาไม่เก่งในการทำสิ่งนี้ ก็เชื่อว่าจะไม่เก่งในการทำสิ่งนี้ตลอดไป
อื
อืม
ม
ทั้งๆที่จริงๆแล้วมันไม่ใช่เนาะอืม
อืมอันนี้พี่เคยเจออันหนึ่งที่ว่าเขาบอกว่าเหมือนเขาล่ามช้างเอาไว้
อืม
ล่ามขาเอาไว้ใช่ไหมแล้วแบบล่ามไว้ตั้งแต่เด็กๆแล้วแหละใช้เชือกเส้นเดิมพอช้างโตโตขึ้นไปก็ยังใช้เส้นเดิมแต่ว่าช้างก็ไม่พยายามที่จะแบบดิ้นรนเหมือนตอนเด็กๆเพราะว่าเหมือนตอนเด็กๆอ่ะเขาพยายามดิ้นรนแล้วแล้วมันก็ไม่หลุดพอโตขึ้นมาเขาก็รู้แล้วว่าความพยายามเมื่อตอนเด็กอ่ะมันทำไม่ได้ทั้งๆที่ ตอนโตเขามาถ้าเขาจึกทีเดียวพี่ว่าเชือกก็ขาดแล้วอะไรเงี้ยมันก็คล้ายๆกับที่น้องมิ้นบอกว่ามันเป็นความเชื่อว่าเขาจะทำไม่ได้
อืม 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 ซึ่งอันนี้สามารถเกิดได้กับทั้งสัตว์แล้วก็ทั้งกับคนจริงๆเนาะเออ
อืม
แต่จริงๆแล้วเนี่ยทุกคนต่างก็จะมีความเชื่อเกี่ยวกับความสามารถแล้วก็ศักยภาพของตัวเองอยู่แล้วเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการให้คุณค่ากับความพยายามจะทำให้บุคคลเนี่ยพัฒนาได้มากกว่า เพราะว่าเขาจะรู้ว่าความสำเร็จเนี่ยมันเกิดจากการที่เขาขยันแล้วก็ตั้งใจฝึกฝน
ค่ะ
ซึ่งแน่นอนว่าในทุก episode เนี่ยพวกเราจะต้องพูดถึงวิธีการจัดการตัวเองเบื้องต้นกันอยู่แล้ว แต่ส่วนตัวมินเองนะ มินคิดว่าก่อนที่จะนำวิธีการจัดการความคิดมาลองปรับใช้ดูเนี่ย เราต้องสร้างความเชื่อให้ตัวเองก่อนว่า เราสามารถหยุดความรู้สึกนี้ได้ เราสามารถหยุดที่จะรู้สึกว่าตัวเองไม่ดีพอ แล้วก็เรียนรู้ที่จะยินดีกับความสำเร็จของตัวเองได้ อืม
อืม
อย่างวิธีของมินเองก็คือ หนึ่ง สำรวจตัวเองก่อนค่ะ ว่าเรามีดีหรือว่าเรามีไม่ดีอะไรบ้าง เพราะทุกคนต่างมีสิ่งที่ตัวเองเก่งแล้วก็ไม่เก่งกันทั้งนั้นแหละ แต่ถ้าสมมติว่าเราไม่รู้เลย การออกไปทำสิ่งใหม่ๆ ก็อาจจะทำให้รู้จักตัวเองมากขึ้นก็ได้ค่ะ อย่างที่สองก็คือเปลี่ยนทัศนคติ ลองสังเกตดูว่าเรามีมุมมองต่อตัวเองยังไง ซึ่งก็จะสามารถแก้ได้อย่างถูกจุด อย่างของมิ้นเองเนี่ย เวลาที่ทำสิ่งใหม่แล้วรู้สึกไม่มั่นใจในตัวเอง คิดว่าไม่น่าจะทำได้ดีหรอก มินก็จะปรับความคิดตัวเองสมัยว่า เออ แต่นี่มันคือครั้งแรกไง ดีก็คือดี แต่ถ้าไม่ดีก็คือไม่เป็นไร เพราะว่าเราไม่เคยทำมันเลย แต่พอเราทำไปเรื่อยๆเนี่ย สุดท้ายแล้วเราก็จะดีขึ้นพัฒนาขึ้นมากกว่านี้ อย่างที่สามคือปรึกษาคนรอบข้างที่ไว้ใจได้ค่ะ เพราะมินสารภาพเลยว่าหลายๆครั้งอ่ะ มินก็ไม่ได้สามารถแบบจัดการตัวเองได้ดีตลอด
อืม
แต่สุดท้ายแล้วมันก็มีคนรอบข้างนี่แหละ โดยเฉพาะเพื่อนสนิทที่พูดอะไรบางอย่างให้มินคิดได้ แต่มีอย่างนึงที่ย้ำกันเกือบทุก อี พี เลยว่า ถ้าสมมติว่าเราไม่ไหวจริงๆเนี่ย การไปพบผู้เชี่ยวชาญเพื่อหาทางออกที่ถูกต้องก็เป็นเรื่องสำคัญค่ะ
จริงค่ะ เพราะบางครั้งเนี่ยการที่เราไปปรึกษาเนี่ยเราก็ต้องเลือกนะ เลือกคนที่เขามีพลังบวกที่เราสามารถไปปรึกษาเขาได้ ไม่ใช่แบบว่าเลือกใครก็ได้ อันนี้ไม่ได้นะ
อืม
อันนี้อาจจะส่งผลไม่ดีกับเรามากขึ้นกว่าเดิม ส่วนวิธีจัดการตัวเองของพี่เนาะ
สำคัญ
วิธีนี้จริงๆพี่ทำมานานมากแล้ว คือการวางเป้าหมายในอนาคตให้กับตัวเอง อย่างเช่น อีกหนึ่งปีข้างหน้าจะต้องเป็นอย่างไร อีกห้าปีข้างหน้าจะต้องเป็นยังไง อีกสิบปีข้างหน้าจะต้องเป็นยังไง เป้าหมายก็คือจะวางไว้เลย แล้วก็เขียนแผนให้กับตัวเองเลย จะคอยบอกกับตัวเองหรือเรียกได้ง่ายว่าเตือนกับตัวเองอะแหละว่าทุกสิ่งทุกอย่างอะมันไม่จำเป็นที่จะต้องทำสำเร็จภายในระยะเวลาสั้นๆ เพราะบางคนต้องบอกว่าพอตั้งเป้าหมายให้ตัวเองปุ๊บก็อยากจะให้สำเร็จในทันที ซึ่งมันอาจจะเป็นไปได้ยาก
อืม
แต่ถามว่าเป็นไปได้ไหมมันก็อาจจะได้ แต่มันอาจจะทำให้เกิดความเครียดก็ได้ เช่นตั้งเป้าให้ตัวเองสำเร็จภายในหนึ่งเดือนเนี่ย หรือว่าต้องขายของให้ได้กำไรหลักล้านภายในหนึ่งเดือนเนี่ย ซึ่งเราไม่จำเป็นที่จะต้องเข้มงวดกับตัวเองมากขนาดนั้น เพราะว่าเรื่องบางเรื่องอ่ะมันต้องใช้เวลาจริงๆนะ มันไม่สามารถแบบว่าสิบวันสำเร็จได้เลย เดือนนึงสำเร็จได้ในทันที สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นกับเราต่างๆเนี่ยมันล้วนจะต้องใช้เวลา ถ้าเรากำหนดระยะเวลากับตัวเองสั้นจนเกินไปเนี่ยพี่ว่ามันอาจจะส่งผลเสียต่อตัวเราเนี่ยแหละ เช่นกดดันตัวเอง เครียดสะสม และท้ายที่สุดเนี่ยเราก็อาจจะหมดไฟในการทำสิ่งสิ่งนั้นไปก่อน ก่อนที่มันจะสำเร็จ ซึ่งจริงๆอ่ะมันสามารถสำเร็จได้ แต่แค่มันต้องใช้เวลา เพราะฉะนั้นก็เลยอาจจะต้องเตือนตัวเองแล้วก็ให้เวลาตัวเองหน่อย
อืม
อืม
อืมมิ้นเห็นด้วยมากๆเลยค่ะว่ามันสำคัญมากๆเลยเพราะว่าบางทีเนี่ยการที่เราทำไม่สำเร็จเนี่ยอาจจะไม่ใช่เพราะว่าเราไม่มีความสามารถมากพอนะแต่อาจจะเป็นเพราะว่าเรากดดันตัวเองมากจนเกินไปจนเราไม่มีแรงเหลือที่จะไปทำมัน
อืม ใช่แล้วค่ะ หรือว่าเราให้เวลาตัวเองเนี่ยน้อยจนเกินไป
อืม
อืม
ใช่เลยค่ะอันนี้ก็สำคัญมากๆเช่นกันเนาะซึ่งเมื่อสักครู่เนี่ยมินและพี่อังก็ได้แชร์วิธีการจัดการตัวเองเบื้องต้นในแบบฉบับของพวกเรากันไปแล้วซึ่งมินเนี่ยอยากจะเสริมเพิ่มเติมสักเล็กน้อยค่ะว่ามีวิธีที่น่าสนใจมากๆเลยจากบทความเว็บไซต์ Very Well Mind อย่างแรกเลยก็คือเลิกเปรียบเทียบตัวเองใช้โซเชียลมีเดียอย่างเหมาะสมเพราะว่าใน ยุคนี้เนี่ยแน่นอนว่าโซเชียลมีเดียทุกคนต้องใช้อยู่แล้วเนาะเพราะฉะนั้นการที่บางทีเราไปเห็นคนอื่นเนี่ยมันอาจจะทำให้เราเกิดการเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นได้
อันนี้คือเปรียบเทียบได้ง่ายมากๆเลยนะ เหมือนกับมีหลาย อี พี ที่เราจะพูดถึงว่าถ้าหากว่าเราต้องการที่จะแบบเหมือนเยียวยาความรู้สึกของตัวเองในหลายๆเรื่องอ่ะ ก็อาจจะต้องห่างจากโซเชียลมีเดียก่อน เพราะยิ่งเราไปเห็นคนอื่นเขาเป็นแบบนั้น คนนั้นเขาเป็นแบบนี้ แล้วเอามาเปรียบเทียบกับตัวเรา จะยิ่งทำให้เราเนี่ยรู้สึกแย่
อืม
อืม
แล้วจริงๆเนี่ย มินว่าจุด point ของมันอะคือการที่เราไปเห็นความสำเร็จความสำเร็จหนึ่งแล้วเราก็คิดไปเลยว่าแบบเฮ้ยสมมุติว่าอายุเท่ากันอายุเท่ากันเนี่ยมินว่าเปรียบเทียบได้ง่ายมากว่าแบบเฮ้ยอายุเท่าเขาเรากับเขาเนี่ยมีหรือว่าไม่มีอะไรแล้วบ้าง
อ่า อันนี้จริง
อืม
อันนี้จริง จริงๆอ่ะ โซเชียลเนี่ยเราเห็นแค่ด้านที่เขาอยากให้เราเห็นนะ แต่เราไม่ได้เห็นด้านหลังหรือเบื้องหลังเลยว่ากว่าเขาจะมีทุกวันนี้หรือสิ่งที่เราเห็นเนี่ยคือเรื่องจริงหรือเปล่า
อืม
อืม บางทีก็ต้องแบบว่าต้องแบบไต่ตองนิดนึง เพราะว่าใช่ว่าเราทุกคนจะโพสต์ทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกโซเชียล
ใช่เลยค่ะ
อืม
อืมอันนี้สำคัญมากๆ และอย่างที่สองก็คือการตั้งคำถามกับความคิดของตัวเองดู เพราะว่าอันนี้มินว่ามันจะต้องใช้สติมากๆเลยนะ เพราะว่าการจะตามความคิดตัวเองให้ทันอ่ะมันก็ต้องใช้การฝึกฝนเหมือนกัน
อืม
เพราะว่าบางคนเนี่ยความคิดอาจจะเยอะจนมันแล่นไปแล่นมาจนเราไม่สามารถจับมันได้เลย
อืม
อืม อย่างที่สามก็คือการหยุดต่อสู้กับความรู้สึกของตัวเอง ก็คือแทนที่เราจะต่อสู้กับความรู้สึกที่ว่าเราไม่เก่งเราไม่ดีพอเนี่ยอาจจะลองเปลี่ยนเป็นการยอมรับดีกว่าไหม เพราะว่าความรู้สึกต่างๆเนี่ยจะเกิดและก็หายไปได้เอง อีกอย่างเนี่ยการเปิดใจจะทำให้รู้จักตัวเองมากขึ้นด้วยว่ามุมมองทางลบต่อตัวเองที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดขึ้นเพราะอะไร เพื่อให้เราเนี่ยสามารถแก้ไขให้เกิดขึ้นน้อยลงได้ในอนาคต
อืม
เพราะหลายๆครั้งเนี่ยการปฏิเสธความรู้สึกของตัวเองหรือว่า การที่แบบเราไปย้ำกับความรู้สึกของตัวเองมากๆเนี่ยอาจจะทำให้เรารู้สึกแย่จนทำให้เราไม่พร้อมที่จะเปิดรับหรือว่าเรียนรู้อะไรจากความรู้สึกลบๆนั้นเลย
อืมอันนี้สำคัญนะเพราะว่าเราต้องยอมรับก่อนอะว่าเราแบบดีหรือไม่ดีตรงไหนเพื่อที่จะแบบหยุดหยุดมาดูแล้วก็แก้ไขหรือว่ารับฟังคนอื่นให้มันแบบว่าเราสามารถเดินต่อไปได้แต่ถ้าเรายังแบบดื้อดึงดันมันก็อาจจะส่งผลแย่กับเรา
ใช่เลยค่ะ อืมใช่เลยค่ะพี่อังและอย่างสุดท้ายข้อที่สี่เนี่ยก็คือการตั้งเป้าหมายเล็กๆแล้วทำมันโฟกัสมันเพื่อเพิ่มความมั่นใจค่ะเออแต่ว่าข้อนี้มินชอบนะเพราะว่าบางทีเวลาที่เราผิดหวังในตัวเองอะมันเป็นเพราะว่าเราตั้งเป้าหมายเวอร์เกินไปเนี่ยแหละเพราะฉะนั้นการดึงตัวเองกลับมาอยู่กับความเป็นจริงตั้งเป้าหมายเท่าที่เราไหวเท่าที่เราโอเคก็จะดีกับเรามากกว่าค่ะ
อืมการที่เราอะค่ะเป็นคนเก่งในสายตาคนอื่นน่ะมันย่อมดีอยู่แล้วแต่สิ่งที่สำคัญก็คืออย่าลืมว่าเราอะก็ควรที่จะมองตัวเองว่าเราก็เป็นคนเก่งคนหนึ่งนะอย่ามองข้ามคุณค่าในตัวเองเพราะว่าเราทุกคนน่ะค่ะควรรักตัวเองอย่างที่เราอะควรที่จะได้รับรักตัวเองใส่ใจตัวเองและอย่าลืมที่จะให้รางวัลกับตัวเองไม่ว่าจะเป็นการแบ่งเวลาเพื่อพักผ่อนอ่านหนังสือหรือจะพาตัวเองไปพักผ่อนเที่ยวตามสถานที่ต่างๆ หรือจะเป็นการซื้อบางอย่างให้กับตัวเองเป็นของขวัญก็ได้เหมือนกัน สิ่งเหล่านี้ค่ะมันจะเป็นรางวัลให้กับตัวเราเอง เป็นการเติมไฟให้กับตัวเรา เสริมให้การใช้ชีวิตของเราเนี่ยมีความสุขมากยิ่งขึ้น แล้วก็สร้างความมั่นใจให้กับตัวเองได้มากยิ่งขึ้นกว่าเดิม
ใช่เลยค่ะและเช่นเคยนะคะหากคุณผู้ฟังมีไอเดียหรือว่ามีประสบการณ์เกี่ยวกับความรู้สึกว่าตัวเองไม่เก่งไม่ดีพอแล้วมีวิธีจัดการที่เฮ้ยใช้กับตัวเองได้ผลน่ะบางทีการแชร์สิ่งนั้นออกมาก็อาจจะทำให้คุณผู้ฟังคนอื่นๆได้ลองนำไปปรับใช้กับชีวิตตัวเองได้ด้วย
ใช่ค่ะ เพราะว่าอย่างที่เรานำมาพูดกันก็อาจจะไม่ได้นำมาพูดในทุกๆข้อหรือว่าทุกๆเรื่องหรือว่ามีคำแนะนำที่สามารถใช้กับทุกๆคน เพราะฉะนั้นถ้าทุกคนมาช่วยกันแชร์ประสบการณ์ของตัวเองก็อาจจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆได้มากเลยค่ะสำหรับวันนี้เราสองคนต้องลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
Alljit นี่คือพื้นที่ปลอดภัยสำหรับคุณ ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ ทั้ง iOS และ Android